กีฬาสี EP 1ฉันจะกลายเป็นนางพญาให้ทุกคนดู ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว เราต้องรอคิวในการแต่งหน้านะคะทุกคน ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มยัง
ไม่ไหวแล้วหน้าสดรอดเนาะ
ไม่เป็นไรทำผมก่อน ทำผม อันนี้มันไม่ใช่ผมธรรมดานะคะแต่มันคือผม แบบผม เราได้ผมแล้วนะคะเหลือขึ้นหน้าค่ะ ก่อนที่พี่เขาจะแต่งหน้าให้นะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวรอนี่ ด้วยมอยเจอไรเซอร์ของเคียโน คือหน้าชุ่มชื้นแล้วแบบแต่งหน้าติดทนนี่เราพกมา2อันเลยทั้งมอยแล้วก็เอ็กต้ามอยมาแต่งหน้าแล้วค่ะ
เอามานี่แม่ถือให้
ของพี่เขา สะโพกด้วย ก่อน
ผมสะพรึงมากค่ะ หญิงนะคะเด็กหญิง วันนี้เป็นนางพญานะคะสีแดงค่ะนี่นะคะกระโปรงเดินยังไงก่อนนะคะ
ไปค่ะทุกคนไปเดินขบวนกัน
ไปค่ะ
แม่ช่วยด้วย
ไปค่ะ กระโปรง ยาวมาก